มินะเอาไก่หรือว่าตาชิ Hiro มิเดส Crazy Infinity Game สวัสดีครับผมก็ผม Hiro มิคุงวันนี้อยู่กับเกมสลาฟในดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ก็ ความจริงแล้ววันนี้ก็ไม่ใช่วันแม่หรอกนะครับ ผมมาเล่น ก่อนนิดนึงก่อนนะเพราะว่าช่วงวันแม่ผมจะไม่ว่างนะ ก็เลย มาอัด นะครับ แล้วก็ มันใกล้จะครบ 1 ปีที่ผมได้ทำ Channel Crazy Infinity Game แล้วด้วย ก็ถือเป็นการฉลอง ด้วยอีกหนึ่งนะฮะ ก็ คือสลาฟในดินแดนมหัศจรรย์เนี่ยเป็นคลิปแรกที่ผมลงเลยไงใช่ไหมล่ะ คราวนี้ผมก็เลย เอามันมากลับมาเล่นอีก และอีกอย่างมันก็เป็น ช่วงเวลาวันแม่ด้วยวันตอนนั้นที่เล่นเนาะ ก็ เกมนี้ก็ช่วงนี้คนเล่นน้อยน้อยลงมาก เลยนะครับเนี่ย จากช่วงก่อนหน้านี้ กี่คนนะ น่าจะเป็น น่าจะหลักพันนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่619คนละ ก็ อยากให้หลายคนเข้ากลับมาเล่นเกมนี้ใหม่บ้างนะครับ เกมที่สนุกนะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เตเต เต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  ready โอ้ย โอเค ลงไพ่ไป พอดีอัพ render คลิปไปด้วยอาจจะมีอาการแหลกนิดนึงนะ ขออภัยนะครับ 5 6เหรอ ลง7ดิ 7ไปก่อนเนาะ ไม่ เดี๋ยวเก็บ ตองไว้ที่หลัง ขอผ่านแล้วกัน ตึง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  โอ้ย คิงกันอีกแล้วไพ่สูงเยอะจังนะ ก็ผ่านนะผ่านนะผ่านไม่ไหว เอามีไพ่ ที่มัน สูงน้อยไปหน่อย ก็พยายามเก็บไว้ สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน แจ็คไม่เอานี่ดีกว่า
เขาก็มี3ใบนะ
เขามี3ใบนะ ลง4เลยกัน เพราะว่าจะลงใบต่ำๆให้มันหมดก่อน เพราะว่าถ้าเรามารอเราคงไม่ได้ลงกันพอดีนะ เขาผ่านสิครับ ขอต่ำๆขอต่ำๆนะ ต่ำจริงแม่ง เอาเข้าไป <laughs> เอาเข้าไป Double สองไงก็จบสิครับ สองใบอีกหรือเปล่า
ว้าว ได้เป็นคิงแล้ว
นั่นไง โอ้
ว้าว
แย่แล้ว
ได้เป็นควีน
ก็ผ่านเหมือนกันอ่ะเออเธอก่อนเลยอ่ะ ห้าใบเท่ากันนี่ เขาลง เอสเอ้ยลงเก้าดีกว่า ลงควีน อ้าวกูกำสิครับพี่น้อง โอ้ ตัวเองเขาขอโทษนะ
เป็นสลาฟ
เราไม่สามารถกำหนดอะไรได้ใช่ไหม เขาก่อนไม่ได้เหรอเออสลับต้องก่อนดีนะเราเป็นแค่พีเอโร่ อืม เอ่อ ไม่ได้เหรอ ผ่านเลยก็โอ้ยไม่ทันได้ลงอะไรเลย
ไปเลยว้าว
อะไรกันขนาดนั้น มันแจ็คมันคิง คิงตัวเดียวก็พออ๋อคิงอ๋อแจ็คตัวเดียวนี่ไม่ใช่คิงตัวเดียว คิงตัวเดียวอีกขอคิงเหมือนกันอ่ะ เออ
เราก็มี3ใบนะ
ตรงนี้ผมก็เกทับสิครับพี่น้อง
3ใบนะ triple card
เอายอม
ได้เป็นคิงโบนัส
ตึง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 ลงไปครับไม่สนครับตอนนี้ไม่คิดอะไรละมา ขอผ่านแล้วกัน ไม่นะ ขอต่ำๆบ้างเถอะ
เราก็มี 3ใบนะ
อ้าวกูยัง
ว้าวได้เป็นควีน
ลงสามสองใบไปเลย <coughs> กากเลือดตายไปเนี่ยฉัน มีคู่อีกแล้วเหรอ ผมเป็นคนไม่มีคู่ คนไม่มีคู่ เอาวงไพ่หนักไปก่อนฮะ คือเขาน่าจะมีต่ำกว่า
ค่ะ เป็นสลาฟ
แต่ I am Piero แต่ต้องเสียตังค์อย่างนี้นะ แย่จัง รู้สึกวันนี้มือไม่ขึ้นนะฮะ ไม่เป็นไร เมื่อมีครั้งแรก ก็จะมีครั้งต่อไปนะฮะ ก็พยายามเข้า ดูที่จดหมายมีอะไรบ้างเนี่ย ใครส่งจดหมายมาให้เอ่ย ระบบรับรางวัลโบนัสเหรอ รับไอเทมครับ ก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ เกมนี้ก็เลย มีของมาส่งบ้างแล้วนะ ไม่ได้ใส่อะไรไว้เลยนะเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 มาเล่นแบบอารมณ์ดีๆนะฮะวันนี้ two one go ลงไพ่ไปจากอีก3มาก่อนเลย ขอต่ำๆนะ 4ไปหมดแล้ว 7มา 7คิง เขาผ่านนะกัน เก็บไว้ก่อน ต่ำๆกันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยพวกเธอ <coughs> เราผ่านไหม เออผ่านเถอะ ขอต่ำๆเถอะ ขอต่ำๆเถอะ นี่ไงโชคดีไปไม่ลงเมื่อกี้ กะจะฆ่ากันใช่ไหม เดี๋ยวเจอ
มีสามใบนะ เขาได้เป็นราชาแล้วนะสามใบนะ
กูยอม
ว้าวได้เป็นควีนเยี่ยม
วง6ไปครับ น้อยๆไปนะ ผ่านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรีบเกียร์ทับมาก ลงไม่ได้หรอ เออไม่ทัน เอาเลย มาสิ
เย้เป็นสลาฟ
อย่าร้องนะอย่าร้องเพราะฉันคนนี้เป็นก็เป็นแค่ตัวตลกอยู่ในคณะละครโลโซก็แค่เจ้าโง่เจ้าปีโร ลองมายืนบนพระจันทร์เล่นกล พระจันทร์มันกลมอย่างนี้คงดูไม่ดีถ้าร่วงไป มองดูก็เป็นเพียงลูกบอลสวยไงยอมผ่านไป เรื่องเดียวที่จำเอาไว้คือให้ความสุขทุกคน มองลงไปในกลุ่มคนดูและเห็นเธอมีน้ำตา เพราะคงเป็นเพราะเขาคนนั้นที่ทำให้เธอทุกข์ร้อนในใจ และคนในครอบตัวดูไม่ร้อนรนพวกเขาไม่สนใจเธอบ้างหรือไรมันน่าเจ็บใจเพราะจำได้เพียงนึกไปเสีย อย่าร้องนะอย่าร้องเพราะเธอคนนี้ยังมีตัวฉันทั้งคน แค่มองฉันรวมลงกริ่งไป และหัวเราะดังๆ โปรดยิ้มและสุขสันต์เพราะผมคนนี้ก็เป็นแค่ตัวตลกอยู่ในเอ้า น่าจะลงคิวไอ้ควีน ตึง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 เขาเป็นคิง
ได้เป็น โอ้เป็นสลาฟจนได้
ทีบหัวส่งมาเลย ถ้าเพลงสำหรับราชา ไม่มีไม่เคยร้องเพลงสำหรับราชาจำได้แต่เพลงสำหรับอัศวินก็พอนะ Nice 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 of Chidonia Oh nice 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 of Chidonia เปีย
เขาได้เป็นควีนแล้วนะ
<laughs> เล่นต่อฮะ <coughs> One go go อย่าร้องนะอย่าร้องเพราะฉันคนนี้ยังมีอ้าวกำร้องมั่วแล้วเนี่ย7แล้วกัน <coughs> เลส สุวัฒน์
นี่แน่
โอ้ยสุวัฒน์เล่น3เลยเหรอ
ว้าวว้าว
เต้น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 เดี๋ยว ต้องเพลงอะไรเดีย ตัวคนเดียวในยามค่ำคืนไม่ต้องทนฝืนเป็นใครไม่ใช่เรา อยู่ดูคงมีเพียงแค่เงาที่จะคอยมารับรู้และคอยเข้าใจ ใบหน้าที่ไร้เครื่องสำอางคือตัวตนฉันที่ได้ซ่อนเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่ามีใครไหมที่จะมามองเห็นภายใต้หน้ากาก ถ้าสักวัน ทุกสิ่งที่ฝันได้กลายเป็นจริงขึ้นมา ฉันก็ขอให้เราได้พบกันอีกจะได้ไหมนะ เหมือนกลายเป็น ถ้าได้เป็นดวงดาวส่องแสงแวววาวอยู่บนฟากฟ้า หวังว่าแสงของฉันจะส่งไปถึงเธอสักคราได้แต่ยิ้มได้แต่ยิ้มไม่ว่าใจนั้นจะชอกช้ำเท่าไร หากต้องเดินไปตามความฝันแม้เราจะเจ็บก็ต้องฝืนไว้ หากว่าเธออยู่ตรงนี้อยากจะขอเธอสักอย่างได้ไหมฉันยอมรับผิดโปรดแต่ว่าที่ฉันเปลี่ยนไป ไม่ขอแก้ตัวใดๆ
ได้เป็นคิง ว้าว ได้เป็นควีน
ผมชนะนะลุง
โธ่เป็นสลาฟจนได้
คนไม่มีคู่ มันช้ำใจนัก เกลือเล่น <laughs> ตัวคนเดียวในยามค่ำคืนไม่ต้องทนฝืนเป็นใครไม่ใช่เรา ดูคงมีเพียงแค่เงาที่จะมารับรู้และเข้าใจ ใบหน้าที่ไร้เครื่องสำอางคือตัวตนฉันที่ได้ซ่อนเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่ามีใครไหมที่จะมามองเห็นเพื่อนใต้หน้ากาก ถ้าสักวันทุกสิ่งที่ฝันได้เกวนกรรมว่าไง ฝันได้กลายเป็นจริงขึ้นมา ฉันก็ขอให้เราได้พบกันอีกจะได้ไหมนะ เหมือนเคยเป็นถ้าได้เป็นดวงดาวส่องแสงแวววาวอยู่บนฟากฟ้า
ว้าวว้าว
หวังว่าแสงของฉันจะส่งไปถึง
โบนัส
สักครา
นี่แน่ เยี่ยม
ได้แต่ยิ้มได้แต่ยิ้มไม่ว่าใจนั้นจะช้ำเท่าไร แต่หาก เดินไปตามความฝันแม้เราจะเจ็บ ก็ต้องทนไว้ หากว่าเธอ อยู่ตรงนี้อาจจะขอเธอสักอย่างได้ไหม ฉันยอมรับผิด เพราะแต่ว่าที่ฉันเปลี่ยนไป ไม่ขอแก้ตัวใดๆ ยังแพ้
ได้เป็นควีนแล้วจ้า
บ่แพ้ ไม่เป็นไรครับผมคือ ปีไอโร่เนี่ยนะ โอเค ก็ <sighs> จบกันไป3เกมสนุกๆกันนะครับ ก็ไว้อย่าลืม Subscribe หรือว่ากดไลค์ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจมาเล่นกับผมก็สามารถจะ สามารถมาพูดคุยทางแฟนเพจได้เลยนะครับ มีแฟนเพจมาตั้งนานแล้วนะ แต่ไม่มีคนกดไลค์อ่ะ ก็ไว้เจอกันนะครับ สยนาระ